สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อาจจะแตกต่างกับฉากข้างหลังนิดนึงนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ก็แค่อยากจะมาทาเซรั่มก่อนนอนเท่านั้นเองค่ะ จะชวนมาทาเซรั่มก่อนนอนค่ะ มามาค่ะ ฉ่ำๆก่อนนอนกันค่ะวันนี้ คือช่วงนี้มีหลายคอมเมนต์นะคะ บอกว่าเอ้ยใช้เซรั่มมาหลายขวดแล้ว บางคนสองขวดสามขวดยังแบบฝ้าไม่จางเลย ฝ้าไม่หายเลยนะคะ คือปูก็จะบอกว่าปูเนี่ยใช้มาเนี่ยเข้าขวดที่ห้าแล้ว ฝ้าก็ยังไม่หาย พูดจริงค่ะไม่ได้พูดเล่น ใช้มาเนี่ยเข้าขวดที่ห้าแล้วฝ้าก็ยังไม่หาย
ฝ้าก็ยังไม่หาย
แต่ว่าอยากให้คุณสังเกตดูระหว่างทางนะคะว่า ช่วงระหว่างที่ใช้เนี่ยค่ะ ระหว่างขวดที่หนึ่งถึงขวดที่ห้าในระหว่างขวดสองสามสี่เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่า คุณอย่าไปมุ่งประเด็นจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดจบคือใช้ปุ๊บหายปั๊บมันมันไม่ใช่อ่ะค่ะนะคือปูก็บอกหลายหนแล้วนะคะ ว่าเรื่องฝ้าเรื่องสิวเรื่องอะไรพวกนี้อะไรที่มันเกี่ยวกับผิวพรรณเนี่ยคุณต้องใจเย็นๆแล้วเนี่ยคือว่าเราทาเราเป็นการฟื้นฟูแล้วก็บำรุง แต่ละคนเนี่ยผิวหน้า ไม่เหมือนกันนะคะสภาพผิวหน้าไม่เหมือนกันการใช้ชีวิตประจำวันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นปูก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย กินอยู่ยังไงพักผ่อนเพียงพอไหมหรือว่า ใช้เครื่องสำอางแบบไหนใช้ครีมรองพื้นหรือว่าใช้อะไรที่มัน มีส่วนอะมีส่วนสัมพันธ์กันคืออะไรพวกนี้ค่ะมันมีส่วนสัมพันธ์กันหมดกับการที่เราจะฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวหน้า แต่ที่แน่ๆเลยนะคะก็คือว่าถ้า อยากให้หน้าใส ไวๆเร็วๆก่อนนอนก็ทาไปเลยค่ะสูตรสามแห้ง สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะอาจจะงงเอ้ยสูตรสามแห้งคืออะไรก็ตามไปดูกันได้นะคะ แต่สำหรับคนที่ใช้อยู่ก่อนแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าสูตรสามแห้งนี่คืออะไร อืม เดี๋ยวเราแห้งนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราลงรอบที่สามเดี๋ยวก็จะเป่าผมให้แห้งแล้วก็จะไปนอนเร็ว <laughs> ช่วงนี้นอนดึกใต้ตาคล้ำมากพอดีมีโปรเจกต์ใหม่ค่ะตอนนี้ มีโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ปูจะทำรีวิวแล้วแหละเพราะว่าอันนี้ปูได้ test สินค้ามาประมาณสัก สองสาม เดือนได้นะคะบริษัทเขาส่งมาให้ลองเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวกอุปโภคบริโภคนี่แหละค่ะ เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับใช้ใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกวัน ซึ่งปูคิดว่าอันเนี้ย มันตอบโจทย์กับปูนะเออก็เลยแบบว่าก็เลยขอเขาแบบ ใช้ต่อยาวๆได้ไหม เขาก็บอกโอเคได้ได้ทางบริษัทเขาก็เลยส่งตัว test มาให้ใช้อะค่ะยาวๆก็เลยปูก็เลย test แล้วก็พอ test เสร็จก็ ให้คอมเมนต์เขากลับไปนู่นนี่นั่นทางบริษัทเขาก็ไปไปไปประมวลผลไปแบบเออประมวลผลรายงานแล้วก็ปรับปรุงสูตรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งกลับมาให้เราใช้ใหม่เออเราก็เลยแบบว่าได้ test ยาวๆนะคะแล้วเราก็เก็บ ผล test ของเราเนี่ยไปรายงานเขาว่าเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีช่วงนี้ก็ เนี่ยทำโปรเจกต์ตัวนี้อยู่แล้วก็อาจจะนอนดึกนิดนึงนะคะ นอนดึกของปูก็ก็ประมาณแบบเกือบเกือบเช้าอะค่ะอยากจะนอนสามทุ่มแต่ไปจบที่ตีสามทุกทีเลย อืม โอเคปูครบสามรอบแล้วแหละ โอเค ฉ่ำๆก่อนนอน เดี๋ยวทีนี้นะโบกไปฉ่ำๆอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเช้ามาน่าจะแบบว่าเด้งเลยอ่ะ แล้ววันนี้นะคะปูก็ไม่ได้มาแบบว่าชวนแบบมาทาเซรั่มก่อนนอนแค่คนเดียวนะคะปูมีเพื่อนๆมาด้วยค่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีลีลาท่าทางแบบว่าทาเซรั่มกันแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่บอมกันขนาดไหนนะคะ เป็นไงบ้างคะลีลาของแต่ละคนโอ้โหแบบว่าเป็นไงคะประทับใจกันไหมถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกด subscribe ให้ปูด้วยนะคะฝากกดติดตามกันไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงดีคลิปหน้าปูมีรีวิวมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวปูจะมาแจ้งกับเพื่อนๆอีกนะคะวันนี้คงต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย